Verb ing คืออะไร เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังค่ะ ตัวอย่างประโยคที่มี verb ing I am reading ฉันกำลังอ่านหนังสือ หรือฉันกำลังอ่าน I was reading ตอนนั้นฉันกำลังอ่านหนังสือ หรือตอนนั้นฉันกำลังอ่าน I will be reading ตอนนั้นในอนาคต ฉันจะกำลังอ่าน หนังสือ หรือตอนนั้นในอนาคต ฉันก็ฉันจะกำลังอ่าน I like reading ฉันชอบอ่าน หรือฉันรักการอ่าน หรือฉันชอบอ่านหนังสือ Reading is my hobby การอ่านคืองานอดิเรกของฉัน หรือการอ่านหนังสือคืองานอดิเรกของฉัน สรุปก็คือ verb ing ก็คือคำกริยาที่กำลังทำอยู่ แปลว่ากำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะกำลังทำอยู่ในอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ก็ยังมีความหมายว่าการหรือความ และเป็นรูปแบบที่ใช้ตามหลังคำต่างๆ เช่น like go love for และอื่นๆ หรือใช้ในการขึ้นต้นประโยค พูดง่ายๆก็คือ ถ้ามีประธานให้เติม ing หลัง verb นั้นเลย เช่น เช่น uh, uh, what is your hobby? Reading เป็นต้น หรือ what do you like to do? Reading, watching movies, playing piano แต่ถ้าเกิดมีประธานเราก็จะพูดว่า I like to watch movies, I like to play piano หรือ I like to read หรือถ้าไม่มี to คั่นก็จะเป็น I like reading, I like watching movies, I like eating, for example. ก็ตรงนี้เราก็จะลองมายกตัวอย่างกันนะคะ เช่นอะไรดี verb ing อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะ verb to be นะคะ verb to be ก็คือ is am are was were will be อะถ้าไม่ใช้ verb ถ้าไม่ตามด้วย verb ing ก็ตามด้วย verb ช่องสามนะคะ พูดถึง verb นะคะ verb to be จะไม่มีการตามด้วย um, verb to be จะไม่มีการตามด้วย verb ช่องหนึ่งหรือ verb ช่องสองเด็ดขาดเลยนะ จะมีแค่ verb ing หรือ verb ช่องสามเท่านั้นนะคะ โอเค ก็ไหนเราลองมาดูกันครูก็คิดไม่ออกเลยตอนนี้ สักครู่นะคะ โอเคประมาณว่า I like ใช่ไหม like อะมันจะตามด้วย ing เลยนะ I like swimming นะคะ โอเค หรือถ้าเกิดเราจะพูด I like to ล่ะ ถ้าเกิดเราอยากเราชอบคำว่า to อย่างเงี้ย เราก็เป็น I like to อะไรคะ หลัง to อ่ะ มันจะต้องเป็น verb หนึ่งเนาะ I like to swim อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า gerunds เนาะ แล้วก็ swimming อย่าลืมว่ามันเป็นเสียงสั้นมันเลยมีตัว n ตัวเออ m อีกตัวหนึ่งนะ is my hobby โอเค อันนี้ตัว O นะคะ อะไรอีกดี ฉันกำลังว่ายล่ะ จะพูดว่าไง I am swimming หรือช่วงนี้ก็ได้นะ มันไม่จำเป็นว่ากำลังอย่างเดียวอ่ะ มันแบบพูดในเชิงแบบช่วงนี้วันนี้ อาทิตย์นี้อะไรเงี้ยค่ะ ปีนี้ก็ยังได้เลยเนาะ เป็น uh, present continuous นะคะ เออ จะอ่านกันออกไหมเนี่ย อ่านอ่านออกอยู่เนาะ จริงๆครูก็พิมพ์เอาได้แหละ ครูก็ลืมไปนะคะ แล้วก็ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคำนี้ล่ะคะถ้าเราเปลี่ยนเป็นนี้ล่ะคะพูดนะคะถ้าเราเปลี่ยนเป็น swimming was my hobby แปลว่าอะไรเอ่ยไหนลองแปลสิ ถูกต้องค่ะ ว่ายน้ำเคยเป็นงานอดิเรกของฉันนะคะ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ล่ะ อันนี้นะคะ เก่งมากเลย ว่ายน้ำจะเป็นงานอดิเรกของฉันในอนาคตนะคะ อ่า ก็เช่นกัน ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ล่ะคะ I was swimming นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ตอนนั้นฉันกำลังว่ายน้ำอยู่ ตอนไหนก็บอกระบุไปเนาะ โอเค แล้วถ้าเราใช้เป็น อันนี้นะคะ อันนี้มันหมายความว่าอะไร I will be swimming หมดเวลา อ่า เฉลย ในอนาคต เออ ไม่ใช่ในอนาคต ก็คือตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นที่เราหมายถึงอนาคตนะ ตอนนั้นในอนาคต อ่า ฉันกำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ สมมุติว่า อ่า ฉัน ฉันจะกำลังว่ายน้ำอยู่พรุ่งนี้สองทุ่มอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ ก็ ก็เป็นสระกลางคืนไง โอเคนะสระในบ้านไง โอเค ฉันจะกำลังว่ายน้ำอยู่พรุ่งนี้ตอนสองทุ่มประมาณนี้เนาะ โอเค ก็คือครูยังไม่ได้เติม อ่า รายละเอียดข้างหลังเนาะ แต่อันนี้เอาแค่ว่าความหมายของมันคืออะไรนะคะ ก็อย่าลืมว่าถ้ามี to อ่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จะตามด้วย verb หนึ่งนะคะ ส่วน verb to be ทั้งหลายเนี่ย จะต้องเป็น verb ing หรือ verb ช่องสามเท่านั้น ถ้าเป็น verb ช่องสามก็เป็นแบบถูกกระทำอ่ะ เช่น I am promoted อย่างเงี้ย ฉันได้รับการแต่งตั้ง um, I am married อย่างเงี้ย ฉันแต่งงาน ฉันถูกแต่งงานไงคะทำไมถึงถึงมันคือถูกแต่งงาน เพราะว่าเราไม่สามารถแต่งเองได้นะคะ ก็คือต้องมีคนมาแต่งกับเรานะคะ ก็เลยฉันถูกแต่งงานความหมายจริงๆของมัน I was born นะคะ มันมาจาก verb bear born ก็คือฉันถูกเกิด เพราะว่าเราไม่สามารถเกิดเองได้ แม่เกิดเรามานะคะ โอเค ก็ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้เลยนะคะ ในคอมเมนต์หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะคะไลน์เดี๋ยวครูขอเคลียร์แป๊บนึง ใครอยากเรียน ใครอยากอะไรหรือมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจไลน์ ไอ ดี นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ทีนี้เราพิมพ์กันบ้างดีกว่า โอเคนะคะ เดี๋ยวครูขอทำสีดำสิ โอเค ตัวนี้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แล้วก็ทิ้งข้อความไว้ แล้วก็ครูว่างครูจะรีบตอบทันทีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาหรือ ไลน์ ไอ ดี จะน่าจะเร็วสุด หรือคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์แล้วก็ หรือสำหรับใครที่ดูตอนตอนเช้าหรือช่วงไหนๆของวันก็ขอให้มีวันที่ดีนะคะ Have a nice day or good night. <laughs> Bye.